พบกัน ยามเช้านะครับเพื่อนๆกับการทำบอนไซเกาะหินนะครับวันนี้ ผมจะมาแนะนำ นะฮะวิธีการทำบอนไซเกาะหิน ว่าทำยังไงนะครับทำยังไงให้บางคนไปดูบอนไซนะจะเห็นว่าบางบอนไซเนี่ยเขามีรากที่แบบแนบไปกับหินอย่างเงี้ยนะครับเขาทำกันยังไงนะครับก็จะมีเทคนิคหลายๆเทคนิคนะผมก็เอาเทคนิคในส่วนตัวที่ผมแบบ ทำแล้วกันนะครับมาแนะนำอาจจะถูกจะผิดนะแต่ก็เป็นสิ่งที่ผมลองริเริ่มแล้วก็ทำดูนะครับตามสไตล์ของผมนะครับ โอเคนะฮะต้องบอกก่อนว่าต้นนี้ เห็นนะเพื่อนๆต้นนี้ครับ ทำไมถึงสูงแบบนี้เพราะว่าเราต้องการ ที่จะเลี้ยงรากเขา เลี้ยงรากเขาให้ยาวเพื่อที่จะเอามาเกาะกับหิน นะที่เรามีอยู่หรือเตรียมไว้หรือยังไม่มีแต่ไปหาเอาทีหลังก็ได้ นะก็เลยต้องเลี้ยงให้ยาววิธีการเลี้ยงให้ยาวผมนะหลังจากปักชำเรียบร้อยหรือตอนเรียบร้อยแล้วเนี่ย ผมจะตัดขวดพลาสติกแบบนี้ครับเป็นท่อยื่นนะครับนอกจากที่จะลงกระถางแบบนี้เพื่อที่จะล่อรากให้เขาลงไปส่วนด้านบนเนี่ยที่เห็นว่า ที่เห็นว่า ที่เห็นว่าผมงองอไว้เนี่ยครับเนี่ยอันนี้ไม่ต้องตกใจอันนี้สิ่งที่ผมงองอไว้เนี่ยผม เสียดายกิ่งเขานะฮะก็เลย ทำการงอขดไว้แต่ไม่ได้ตั้งทรงนะครับอันนี้ผมจะเผื่อโอกาสที่เขาโตแล้วเนี่ยผมจะตัด ตัดเขาแล้วไปชำหรือตอนเขาเนี่ยเพื่อเอาไปทำเป็นบอนไซจิ๋วแบบทรงเอี้ยวๆอีกทีนึง นี่ก็เลยแบบ ทำตัวนี้ไว้นะครับ เอี้ยวไว้ ผมก็จะตัดกิ่งที่ไม่จำเป็นออกก่อนนะครับ อันนี้ผมไปหมกไว้พอผมเลี้ยงเนี่ย ผมเลี้ยงผมก็ไปปกหมกไว้ในดงดงสวนครัวของคุณแม่ครับหมกไว้ ก็ได้แสงบ้างไม่ได้แสงบ้างแต่บอนไอตัวแพมหน้าเนี่ยผมต้องการเลี้ยงให้เขาแบบแสงน้อยอยู่แล้วนะก็เลย เอาไปหมกไว้ในที่ร่มๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเผื่อ เวลาเราเล่นจบเสร็จเนี่ยเราจะเอาไปวางไว้ ที่ที่มีแสงน้อยมันก็จะช่วยให้ต้นไม้ไม่ตาย โอเค ตัดเลยครับ ที่ต้องตัดเพราะว่ายังไงซะเวลาเราล้างรากเขาเนี่ยเพื่อเกาะหินเนี่ย มันจะลดการคายน้ำทำอะไรได้ง่ายขึ้นแล้วก็ต้นไม้เราไม่ตายก็ต้องตัดใบริดใบริดกิ่งที่ไม่จำเป็นออกนะครับตัวกิ่งเนี่ยที่ผมขดไว้เนี่ยผมก็ยังไม่ จะยังไม่เอาออกนะ คือจะยังไม่ตัดออกแต่ผมจะตัดใบเขาออกเพราะว่าผมต้องการที่จะเลี้ยงเขาอีกหน่อย คือกิ่งเขายังไม่ค่อยโตดีนักยังไม่ได้ไซส์ที่จะเอาไปเล่นเป็นบอนไซจิ๋วหรือไปทำต่อไปนะครับผมก็เลย เก็บไว้จริงๆผมทำกิ่งแบบนี้ไว้เยอะมาก เยอะมากๆเลย ต้นใหญ่ๆผมปลูกไว้ที่บ้านนะผมก็ขดงอไว้ เพื่อที่เอามา เป็นวัตถุดิบในโอกาสต่อไป มันก็เข้าลวดกินจนลึกแล้วแหละแต่ผมอยากให้มันลึกกว่านี้ให้เขาแบบ โครงสร้างเขาไม่เปลี่ยนเลยแล้วก็เวลาเขาเขาบวมเขาบวมลวดหรือแบบ แกะลวดออกเนี่ย เขาจะอวบนะฮะ เขาจะอวบ แต่เวลาเราตัด ตัดใบอะไรพวกเนี้ยตัดใบแล้วก็เอาไปเลี้ยงใหม่เนี่ยพอใบเขาออกเนี่ยครับ มันจะทำให้กิ่งเขาดูเก่าแก่ขึ้น เพราะว่าพวกก้านพวกอะไรเนี่ยเขาจะแตกกิ่งใหม่ออกมา แตกกิ่งใหม่ออกมาแล้วแล้วกิ่งเก่าเขาจะแกรนเขาจะแข็ง เพราะเขาต้องพร้อมสำหรับ กิ่งใหม่ๆแล้วนะ มันก็จะเป็นประมาณนี้ เพราะฉะนั้นคนที่ริดใบบ่อยๆเนี่ย ต้นไม้จะโคนจะดูเก่าแก่ต้นจะดูเก่าแก่
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
โอเคหลังจาก ที่รีดกิ่งเสร็จแล้ว
Never sleep, never stop. As we shout from the top.
ครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูโครงสร้างกันว่า ตรงนี้มันได้ถึงไหนแล้วผมขออนุญาตเก็บใบก่อน เพราะเดี๋ยวดินมันจะผสมกับใบ เผื่อเราได้เอาดินเก่าไว้ใช้ประโยชน์ โอเคครับหลังจากที่เรารีดใบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมาดูโครงสร้างรากกันว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ ก็ ถอดตัวนี้ก่อนนะถอดข้างล่างก่อน ถอดไปเลย โอ้แน่นปักนะรากแน่นปัก วิธีเอารากออกไม่ใช่ว่าแกะเอามือแกะหินออกนี้นะครับแกะดินออกไม่ใช่ เราจะต้อง ตัดโครงสร้างนี้ออกก่อน พอตัดโครงสร้างนี้ออกก่อนเสร็จปุ๊บ เราจะต้อง เอาไปฉีด ละลาย ให้น้ำเขา ละลาย ไม่งั้นรากจะได้รับการกระทบกระเทือนครับ แล้วมันจะเสียหาย ตัดออกเลยชับเลยนะฮะ แบบนี้ นี่ นี่เลย นี่ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตนี่นะ เอา เจ้าสปลาด ยาวๆนี้ไปล้างรากก่อนเอาน้ำพ่นนะข้างหลังนี่แหละ
Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
โอเคครับ เราได้รากมาแล้วทีนี้ นี่นะฉีดออกเลยแบบนี้นะฮะ เราก็มาดูว่า หินที่เราจะเกาะ เป็นลักษณะไหนทีนี้ในขั้นตอนนี้พอเราเกาะเสร็จเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะกำหนดทรงเขาได้เลย นะครับอันนี้ก็จะหินก็จะยาวๆหน่อย มันก็จะมีตั้งแต่ แบบนี้ แบบนี้นะฮะ เกาะมาอย่างนี้ ให้แบบว่าลำต้นเขา หน้าไม้ก็จะอยู่ฝั่งเพื่อนๆนี่แหละ แต่ว่าไอหินตัวเนี้ยมันจะบังต้นเขา มันจะบังต้นเขา หรือ ยังไงดี หินเขามีรูตรงนี้ด้วยนะมันขึ้นอยู่กับจินตนาการเรานะเพื่อนๆ เราจะซัดตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับ เราก็ให้เขาเอี้ยวเอี้ยวตามหินเลยแบบนี้สวย ผมจะตัดตั้งแต่แถวเนี้ยที่เขางอๆตัดแล้วก็ทำ ทำเอี้ยวไปเลย แบบนี้แล้วก็รากก็จะยึด เดี๋ยวร้อยเข้ารูเข้ารูหินตรงนี้ด้วย ครับยึดยึด พัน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 แนบไว้เลย ร้อยเข้ารูหิน ก็ น่าจะสวย น่าจะสวยนี่กำหนดทรงเรียบร้อยนะกำหนดทรงไว้เรียบร้อยพอกำหนดทรงคร่าวๆแล้วนะ เราก็ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ มันจะมีวิธีการพันหลายอย่างครับเพื่อนๆคือถ้าใช้จะใช้ลวด ลวดลวดพันบอนไซเนี่ยพันต้นไม้เนี่ยลวดดัดกิ่งเนี่ยพันก็ได้หรือจะใช้พวก ยางรถมอเตอร์ไซค์ที่มันยืดหยุ่นยางในนะฮะตัดเป็นเส้นๆแล้วมาพันก็ได้ หรือผมจะใช้เนี่ยครับที่ผมมีอยู่ก็คือ เทปพันกิ่งแบบนี้นะครับหรือจะใช้พวก เชือกฟางก็ได้นะแต่ว่าเทปพันกิ่งข้อดีของเขาก็คือมันจะ ค่อนข้างค่อนข้างเหนียวนะฮะพอค่อนข้างเหนียวเนี่ย มันยืดหยุ่นได้ได้ดีมันก็จะทำให้เวลาเราเทคนิคที่ผมจะสอนต่อไปมันกด พอกดเสร็จปุ๊บเนี่ย มัน <coughs> หาของมากดเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะค่อนข้างอยู่ อยู่กับ รากมันค่อนข้างจะแนบกับหินได้ดีเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นไง นะ ผมก็จะมัด ผมจะสไตล์ผมจะรัดนี่ก่อน ผมจะมัดต้นนี้ ผมจะมัดต้น หนึ่งรอบก่อน เผื่อผมจะเผื่อปลายนี้ไว้ผมจะมัดต้นไว้เผื่อปลายนี้ มันจะยังไม่สามารถที่จะพันพัน พันได้ทั้งหมด นะครับ เราจะต้องค่อยๆพันค่อยๆเล็ง นะว่า อะไรจะอยู่ตรงไหน แต่ตรงเนี้ยวัตถุประสงค์ผมอันแรกก็คือผมจะล็อก ผมจะต้องล็อก ล็อกต้นไม้เนี่ยให้อยู่ กับหิน ในทรงที่ผมต้องการก่อนให้ได้ คร่าวๆให้ได้ก่อน ผมจะให้เขาอยู่ปลายอย่างนี้ แล้วก็พันไปเลยอย่างเงี้ยมันก็จะมีความยืดหยุ่นครับมันจะไม่ขาดง่าย พอล็อกเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะทำให้ มันจะทำให้เรา เราทำทำสเต็ปต่อไป ได้ง่ายขึ้น ครับ ผมก็จะมัด มัดกับปลายที่มันเหลืออยู่เมื่อกี้ อ่ะ อันนี้สเต็ปที่หนึ่ง แล้วผมก็จะค่อยๆงอ ตัวนี้มาเนี่ยก็จะหักมุมไปเลยตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บ อันนี้ผมจะเอี้ยว ตัวนี้มีกิ่งผมจะเอา ผมจะเอาเส้นหนึ่ง เลี้ยวเข้าไปในรูไว้ เลี้ยวเข้าไปในรูไว้ให้เขา อ่าโอเค ไปไหนแล้วล่ะ เทปของข้าพเจ้า โอ้นี่ไง โอเค เราก็ทำการพันแบบนี้ครับไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆไปเรื่อยๆผมจะยืดตรงนี้หน่อยให้เขา ผมไม่ได้ต้องการเส้นหนาผมต้องการให้ มีความแข็งแรงผมก็จะยืดเทปของเขาเนี่ย <coughs> ยืดไปหน่อย ผมทุกครั้งผมจะเหลือ <coughs> เหลือปลายไว้สำหรับมัด ฮะมัดก็ค่อยๆพัน ค่อยๆพันค่อยๆจับเรียงไปครับทีนี้ทีนี้เพื่อนๆมันก็ จะ เข้าเข้าแก๊ป อ่า หมุนครับหมุนแล้วก็ดู ดูมุมไปเรื่อยๆครับดูมุมดูทรง จัดวางตกแต่งอย่าให้แบบ ทำยังไงไม่ให้รากเขาซ้อนกัน เลือกหน้าไม้แล้วนะว่าเอ๊ะหน้าไม้ควรจะอยู่ ควรจะอยู่ฝั่งไหนอะไรเงี้ยนะฮะ เสร็จแล้วก็ทำไป จริงๆหน้าไม้หลังไม้ก็สำคัญบางทีเวลาเราดูต้นไม้เราก็หมุนชอบหมุนดูใช่ไหม ชอบหมุนดูเพราะฉะนั้น ไม่ใช่จะสำคัญแค่ตรงหน้าไม้นะครับ หลังไม้นี่ก็สำคัญ ค่อยๆพันหมุนมันจะมีบางจุดที่ ก็จะนูนอยู่นะฮะ จะมีบางจุดที่จะนูนอยู่ เป็นธรรมดาครับเพื่อนๆ เพราะว่าเราจะต้องหาอะไรมาดัน มาดันเก็บอีกรอบหนึ่ง แต่พันคุมทรงไว้ก่อน เดี๋ยวผมจะเอาเอาโฟมแหละเอาโฟมมาดันเก็บอีกรอบ นะครับ พันคุมทรงไว้ก่อน เพื่อให้เป็นทรงก่อน แล้วก็มัด เดี๋ยวเรามาดูว่า ตรงไหนที่ มันต้องการ ความเรียบร้อยเพิ่ม เราก็ค่อย เดี๋ยวผมจะตัดโฟมมาค่อยๆยัดยัดยัด ยัดแล้วก็พันทับพันทับไป นี่นะฮะ นี่เราจะเอาแนบแนบแนบเข้าไปแค่ไหนก็ได้เดี๋ยวเอาโฟมมาดัดดันดันดัน ดันแนบ แล้วก็พวก รากเล็กๆพวกรากเล็กๆพวกนี้ครับเดี๋ยวอนาคตเนี่ย เขาก็ใหญ่ๆขึ้นไอ้พวกยางพวกนี้ข้อดีของเขาคือ เขาจะไม่ฟิก มันก็จะยืดเขาก็จะยืดยืดยืดตาม ยืดตามไอ้ตัว ที่เราทำไว้นะครับ ยืดตามรากของมันนี่ จะทำยังไงให้ให้ให้รากเราเนี่ย จัดวางไม่ให้มัน ไม่ให้มันทับซ้อนกันเยอะให้มันดูมีสไตล์ดู ดูมีคลาสของมัน นะ ขึ้นอยู่กับความ create ของเราแล้วแหละทีนี้ก็โฟม โฟมมาครับเพื่อนๆโฟม โฟมฮะ แล้วก็ตัด จะตัดเป็นชิ้นๆไว้ก่อน ผมจะตัดหรือผมจะหักนะครับหักดีกว่านะครับ มีดไม่คมแล้วนะ หักเป็นชิ้นๆไว้ก่อน เอาแค่นี้ก่อน นี่ ยัดเข้าไป ในมุมที่เราต้องการว่าเอ๊ะ อยากให้เขาตรงไหนเขา ยุบ ถ้าตรงไหนไม่ไม่มีให้ยัด เราก็ พัน พันตัวนี้เพิ่ม <coughs> ขอโทษครับ เขาพันตัวนี้เพิ่มบางที บางทีมันก็ไม่จำเป็นต้องแนบแบบ แนบล้านเปอร์เซ็นต์เสมอไปนะครับ มันก็มีจังหวะจะโทนของมัน แต่ว่าหลักๆก็คือให้เขาวิ่งตามลาย เพราะว่าถ้าจะพันละเอียดยิบจนให้เขา ลากเขาอึดอึดอัดจนเกินไปเนี่ยข้อเสียก็คือว่า รากเขาเนี่ยจะ ไม่ได้อากาศ แล้วก็อาจจะหยุดเจริญเติบโตได้ นะฮะ บางทีเราไม่รู้ว่ารากไหน ในอนาคตเนี่ยจะจะเกิด แต่ผมว่าผมจะเอารากนี้เหน็บไว้เผื่อ เผื่อโตในอนาคต เพราะตรงนี้ยังว่างอยู่ ผมก็จะพันเพิ่มหน่อย จริงๆไม่หมดแล้วครับเนี่ย คราวนี้เก็บ เก็บงานไม่เยอะนะเพราะว่า รากเขาสวย สวยอยู่แล้ว
Now the morning
ทิ้งข้างหลัง
is the afternoon.
ดูที่เขา
We lay awake in bed.
เขา ไม่
The lights so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase
มีรูข้างหลังหน่อยผมจะยัด เนี่ยให้เขาแนบ ให้เขาแนบมากๆเลยเข้าไปนี่นะฮะตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวเอาตรงนี้ ตรงนี้สักอัน แพมหน้าเนี่ยข้อดีของเขาคือเขา เขาสวยง่ายครับ ใบเขาย่อได้เล็กดีแล้วก็ เขาตายยาก เขาตายยาก ปักชำง่าย ทำเก่าแก่ได้ง่าย ก็เป็นที่นิยม ผมก็ชอบแพมหน้ามาก แล้วก็พวกไม้ดอกก็เล่นบ้าง ผมก็จะพยายามยัดเข้าไป เอาพอ ประมาณ เดี๋ยวจะเอาแนบจนถึง เอาตัวนี้ที่ยื่นมาแนบด้วยเดี๋ยวพันแนบเลย ก็น่าจะครบแล้วอ๋อเดี๋ยวตรงนี้ตรงนึง ดันเข้าไปไว้เผื่อเผื่ออนาคตเขาปูด ต้องดันเขาหน่อย มองงานตามสไตล์เราเลยครับไม่ต้อง สนใจ ใครเยอะนะครับ ตามที่เราชอบครับ เราไม่ได้ ทำเพื่อให้ใครชอบเราทำเพื่อให้เราชอบเป็นหลักก่อน ใช้แค่หลักการเบื้องต้นนะที่ ที่ใครๆสอนไว้หรือว่าไว้ก็ได้ว่ายังไงแล้วก็ จัด นะครับออกแบบตามสไตล์ของตัวเองไปเลยครับ ดัน ตรงนี้หลุมมันจะเยอะหน่อย หลุมมันจะเยอะแต่ถ้า เสร็จน่าจะสวย ดันไปเลย ถ้าถ้าต้นไม้เสร็จ น่าจะสวย นี่ อันนี้เขาเขางอหน่อย โอเคครับได้แล้วเพื่อนเสร็จสับเรียบร้อย เราก็จะมาปลูก วิธีการปลูกก็คือลงเหมือนเดิมครับลงเหมือนเดิมแล้วก็ ตัวเนี้ย ถ้าครอบ ให้ดินมีอยู่ในเนี้ยหรือจะเอาผ้าพันไว้ก็ได้นะเพื่อนๆแต่ถ้ามันมีดินเนี่ยเขาจะ เขาจะโตเร็วครับเขาจะโตเร็ว วิธีการคือ อ่าตัวเนี้ย ปกติแล้วอ่ะ เขาจะใหญ่กว่า เขาจะใหญ่กว่าต้น ไอ้ไอ้ตัวตัวเหล็กหินอ่ะเขาจะใหญ่กว่า มันจะไม่ครอบ ต้องดูก่อนว่าต้องใช้สองอันหรือเปล่าอะไรเงี้ยถึงจะ ถึงจะครอบ ถึงจะครอบทั้งหมดนะฮะ นี่นี่นี่ก็จะเหลือหน่อยนึง ผมก็จะตัดอีกอันหนึ่งมาครอบไว้ เลย นะครับ นี่แล้วก็ มัดด้วยลวดก็ได้อะมัดด้วยลวด มัดด้วยอะไรก็ได้ ตั้งเข้าไป ใช้ดิน ดินยัดยัดเข้าไปเหมือนเดิมแล้วก็เราพอเรากำหนดทรงไว้แล้วคราวนี้ถ้าเราเลี้ยงเขาโตนะ ถ้าเราเลี้ยงเขาโตผมจะพูดอีกทีว่า เราก็จะออกแบบไว้เลยว่าเราจะดัดเขาอย่างไร ครับ ไอ้มะพร้าวทอง โอเค อะไรเพื่อนๆผมขออนุญาตใส่ดินแป๊บนึงครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ขวดพลาสติกอีกอันหนึ่ง เราก็ตัดเลย ครับแม่ ยังครับ อ้าวมาแล้วก็น่าจะกลับแล้วครับ ฮะ โอเคครับ เยี่ยมเลย โอเค เอายี่ห้อน้ำดื่มออกไปครับ นี่ ตัดอีกอันหนึ่งครับเพื่อนๆ ครอบเข้าไว้ อ่า นี่นะฮะเดี๋ยว อนาคตรากเขาก็จะโต มือผมจะกดไม่ได้แล้ว แทงยัดเข้าไป ค่อยๆเติมดินครับ เติมดินเข้าไปครับ เติมเดี๋ยวเราแทง แทงดินลงไปอันนี้ก็ต้องค่อยๆทำ
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running
โอเค ประมาณนี้ ผมจะล็อก เผื่อ ล้ม หนึ่งอัน ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ทีนี้ เราจะต้อง พันล็อกเขาหน่อย เผื่อไว้ อ่า อันหนึ่งพอ ยูครับ ทีนี้เราก็จะเอากลับไปไว้ จุดเดิมของเขานะฮะ เราก็มองดู มองดูก่อน ตอนนี้ต้นเขาจะเอี้ยวมาทางมุมนี้นะครับ ผมจะตัดประมาณนี้แหละ ให้เราจินตนาการนะ โครงสร้างข้างในนะ ที่เราจำไว้แล้วนะ ผมจะตัดประมาณนี้ แต่ผมจะรอให้เขาโต โตประมาณ ถ้า ถ้าไอตัวหินประมาณนี้ ผมจะรอให้เขาโตประมาณ นิ้วโป้แล้วกัน ประมาณนิ้วโป้มือผมเนี่ย สักหน่อยแล้วมีความเอี้ยวโค้งตรงนี้อยู่แล้ว เดี๋ยวกิ่งเขาจะออกมาตรงเนี้ย ผมจะตัดเขียงตรงนี้เลย เขียงตรงนี้ แล้วผมก็จะเล่นยอด ขึ้นไป นี่ห้อยลงมา ยอดหนึ่งห้อยลงมานะ ไอ้ปลายหนึ่งห้อยลงมานี่ แล้วก็ออกเหลี่ยมๆอย่างเงี้ย นะครับ ประมาณนี้ โชว์ราก ก็จะสวยเลย ทีนี้เราเอาไปไว้ที่เดิมเลยได้ไหม ไม่ได้นะครับ ไม่ได้นะเพื่อนๆ ต้องเอาไว้ที่ร่มก่อน ให้เขาผลิใบผลิอะไรเรียบร้อย ให้เขาปรับสภาพเรียบร้อยก่อนนะครับ หลังจากที่เขา โดนทรมานจากเรา ต้องให้เขาปรับสภาพก่อน พอเขาปรับสภาพเรียบร้อย มีใบออกมาอะไรออกมาดีแล้วประมาณสัก สิบห้า วันหรือเดือนนึงก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่เราสังเกตจากใบนะ เราจะไปกำหนดเป็นวันนะครับ ถ้าเขามีใบออกมาเขียวดีแล้ว เราก็ยกเขาไปไว้ในทำเลเดิม ที่เขาเคยอยู่ มันก็จะเป็นอันจบ พิธีของการทำ บอนไซเกาะหินแบบนี้นะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้สำหรับการทำบอนไซเกาะหิน ฝากไว้ด้วยนะครับ ติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ไว้ แล้วก็มีอะไรดีๆเนี่ยผมจะเอามาแนะนำ กันเรื่อยๆนะครับสำหรับเทคนิค ใน เฉพาะส่วนตัวของผมนะที่ผมทำนะครับ คนอื่นก็เป็นยังไงก็ไม่รู้ แต่ก็ติดตามกันได้นะฮะทางช่องสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed.